สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GameXceed เกมซีดของคนวัยมัน วันนี้เราอยู่กันกับ Overwatch The Series นะครับ ตอนนี้เรามาถึง part ที่ 2 กันแล้ว นี่คือ part ของพ่อหนุ่มเท็กซัสนะครับ McCree นั่นเอง
It's high noon.
เอาละวันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้หลังจากที่ได้รับการปรับโดน nerf ให้กากลงแล้วนะครับ มันจะยังโหดอยู่หรือเปล่า ก็คือที่โดนปรับนะครับก็คือ skill คลิกซ้ายนะครับ หรือก็คือยิงธรรมดานั่นแหละครับ มันจะระยะก็คือถ้าเกิน 30 เมตรขึ้นไปเนี่ยนะ damage จะเบาลงนะครับ เรามาดูกันว่ามันยังโหดอยู่หรือเปล่านะ แล้วส่วนไอ้ ท่าคลิกขวานะครับ หรือว่าท่า อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรสับไกปืนอะรัวๆนั่นแหละคือเร็วขึ้นนะครับ ก็คือสามารถที่จะฆ่าศัตรูในระยะประชิดได้ไวขึ้นนั่นเองเนาะ เอาละ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเรามารออยู่ตรงนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวหลบอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวมันก็คงโผล่มานะครับ แล้วเราก็จะจ๊ะเอ๋นะจ๊ะเอ๋ด้วยคอน stun อะไรกันก็นี่ชกก่อนเดี๋ยวดูรูปภาพครับ นะดูก่อนนี่โหเป็น หนังของดีว่าหรือเปล่า <laughs> โดนไปซะ เอาละ โอเคครับ อันนี้เราอยู่ในด่าน King's Row นะครับผม โอเคศัตรูจะออกมาแล้ว มารออยู่เลย รอคอ stun เนี่ยอ้าวโอ้โห มีฟาร่าอยู่ข้างบน นี่ยิง ยิง โดนดิ โดน โอ้โห นี่30 เมตรนะครับเนี่ย เอาเฮ้ย เกนจิ มาทำไม มีใครมา โอ้โห มานี่เลย ตาย ตาย ตอนนี้ริปเปอร์พยายามลุกขึ้นมาข้างบนนะครับ มีเทรเซอร์ด้วย แรงจริงอ่ะปามั่วไม่โดนเมื่อกี้ เอาล่ะ เดี๋ยวผมถอยมาก่อน ขอกินยาก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้โห เจ็บมาก เอาเฮ้ย เกนจิ แกถอยมาทำไมวะ อ๋อ อยู่นั่นเองเหรอ อยู่นั่นเองเหรอ โอ้โห นี่ขนาดโดน nerf แล้วนะครับเนี่ยนะ ยังยิงแรงอยู่เลยนะ เอาเฮ้ย ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นเหรอ โอ้ย มันเป็นเงาได้ทันนะครับ แล้วเก็บยาไปได้ มาเราไล่ตามจี้ริปเปอร์ต่อ โอเค ยิง ยิง นี่ โอ้สับไกปืนแล้วก็ยิงครับ ยิง โอ้มันจะมาเนียนยึดฐานเหรอคราวนี้ซาย่าตามมานะครับ นี่เลเซอร์ปา stun burst ใส่เรียบร้อย โอ้โห ผมไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ยว่า <laughs> ก็มี ฟาร่านะครับ แอบสอยอยู่ข้างบนนะครับ โอ้โห กระเด็นเลยครับเนี่ย โอเค แต่ตอนนี้เรามี ulti Dead Eye แล้วนะครับ เอาละ เดี๋ยวตามไป ตามไป โอเค อ้าว Tracer โดน stun ยิง burst ใส่โอ้ไอ้บ้าหล่อนแกวางระเบิดไว้ตอนไหนวะเนี่ย ไหนเดี๋ยวดูจังหวะย้อนเมื่อกี้หน่อยดิ อ้าวเรามาจ้าเอ๋กันพอดีนะครับตึ๊ดตึ๊ดอ๋อ ก็คือหล่อนเอาระเบิดติดตัวเราเลยนี่หว่าโอเค เอามาตาม Junkrat ไปนะครับ อันนี้ผมเล่นเป็นทีม6คนกับเพื่อนนะครับ เอาละ โอเคดูเหมือนว่าฝั่งเราจะยังต้านไว้ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนสิต้านไม่ได้แล้วนี่หว่าเราเสีย payload ไปแล้วนะครับไวมากเลยนะไม่รู้ว่าโดนยึดตอนไหนโอ้โหทีมเราตายเอาตายเอาเลยนะครับเนี่ยนะ What the fuck โอเคเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนมาสังเกตการดูก่อนอ๋อตอนนี้โอ้ยฟาร่าซอยผมอยู่ โอเคเดี๋ยวถอยกลับมาเอาเฮ้ย Reaper มาอยู่หลังกูทำอะไรวะ What the fuck นี่ stun อัดหน้าแม่งเลย โอเค เอาละครับเดี๋ยวลงมาแอบเข้าทางด้านหลังดีกว่า แต่ว่าเลือดเราน้อยเหลือเกินอ้าวเสร็จละเอาละกินข้าวเที่ยง ปั๊บบังเรียบร้อยเอาเป็นไงไลฮาร์ดไลฮาร์ด หันโล่มาสิหันโล่มาอุ้ยโดนฟาดครับเจ็บ stun เดี๋ยวยิงอัดสวนเลยก่อนไลฮาร์ดพุ่งมาไม่โดนว่ะ <laughs> ยิงก่อนสอยสอยกลางโล่แล้วขอ reload แป๊บหนึ่งเป็นไงกลางโล่เดี๋ยวอ้อมเข้ามาข้างหลังนะครับยิง burst ใส่ครับโอ้สไลด์ออกมาหลบแล้วก็ยิงครับตายเรียบร้อย เอาอุ้ยมี Tracer ตามมาอีกเดี๋ยวโอ้โหใหญ่นี่เล็งยากเอาอุ้ย โอ้โหสำเร็จนะครับฆ่า Tracer ไปได้แต่ว่าก็โดน Reaper เก็บไปนะครับ โอเค Junkrat กำลังเดินเล่นอยู่นะครับ แล้วนี่ทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs>
This life's never uneventful.
โอเคครับตอนนี้ไฟติดหัวแล้วนะครับ ฆ่ามาหลายตัวแล้วโอ้โหแต่ฟาร่านี่ไฟแดงเลยนะครับแสดงว่าฆ่าเยอะมาก น่าจะเกิน15 streak ไปแล้วแน่ๆ เอาละ โอเคอู้ Bastion เราทำได้ดีนะครับกันอยู่แบบนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางด้านบนนะครับ เอาละตึ๊ดตึ๊ดเอายิงยิงนี่ไงโอ้โห Tracer ย้อนเวลาหนีไปได้ไม่ โอเค หลอดกลับมาแล้วหลอดกลับมาแล้วย้อนไปอีกแล้วโอ้ โอเคโอ้โห Reaper เป็นหมอกอยู่ทำอะไรไม่ได้ เอาละถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลงมาอ้อมด้านหลังแล้วกัน โดนแน่โดนแน่อีกินข้าวเที่ยงปังโหเสียดายครับนะลูซิโอโดนฆ่าก่อนเอ้ยเมื่อกี้ฟาร่าป่ะวะใช่ไหมมีฟาร่าอ้อมมาด้านหลังด้วยไม่อยู่เลย อยู่เดี๋ยวเล็งนี่เล็งโดนโดนโอ้โห เรียบร้อยครับโอ้จัสติกเรนโดนสอยแน่มึงนี่ยิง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  ไม่ตายเว้ย ยิงไปไม่โดนเลยเมื่อกี้อ่ะ Tracer โอเคอุ้ยฟาร่าเห็นผมแล้วนี่ขอยิงเอ้ยไม่เอาไม่เอาดีว่า โอ้ โหฟาร่านี่มันเชี่ยวจริงๆนะเนี่ยฮะธรรมดาที่ไหน เกนจิเราทำอะไรได้บ้างเนี่ย What the fuck โอเค คิดว่าจะร่วงตกเหวซะแล้วนะเนี่ย
I've got unfinished business.
เอาละ ตอนนี้มันดันมาจนจะถึงอยู่แล้วนะครับมาถึงตรงหน้าประตูทางเข้าแล้วนะครับเนี่ย โอเค reach the checkpoint แล้ว เอาละทีนี้ก็งานช้างละทีนี้ โอเคโอ้โห Reaper เข้ามา อุ้ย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 โอ้โหกระสุนดีว่า แรงเหลือเกินอุ้ยไม่ต้องไม่ nerf ไม่ nerf ไม่เอาโอ้โหดีว่าคนเข้ามานี่ stun burst ใส่หัวตายโอ้ยยังมี Tracer อีกโอ้โหถ้ามึงจะ ulti ใส่กูขนาดนี้ โอ้โหนี่เพื่อเราคนเดียวเลยเหรอเนี่ย โอ้ my god เอ้ยเกนจิทำอะไรสักอย่างสิเออสวยงามทำได้ดีมากโอ้โห
Let's start over at the beginning.
อุ้ยเราต้องรีบมากันแล้วนะครับเพราะว่ามันมาถึงนี่แล้วอะ เอาล่ะเดี๋ยวสไลด์เข้าไปก่อน โอเคเอ้ย Tracer ตายหลอนเลือดแค่นี้เอง เรียบร้อยครับด้านหลังเราเจาะด้านหลังดีว่าก่อนแต่งั้นก็ burst ใส่เข้าไปหุ่นแตกแล้วตัวคนโดนมาแล้วก็ burst ใส่อีกรอบตายเรียบร้อย โอเคยิงไปก่อนยิงไปก่อน ใจเย็นๆครับเล่น McCree ต้องใจเย็นๆเมาส์ซ้ายต้องแม่น ศูนย์เล็งต้องดี เอาละยิงก่อนปัง โอ้แต่ Tracer มันเร็วจริงว่ายิงไม่โดนอันนี้ยังได้อยู่ได้อยู่โธ่ ไม่หมอกเองนะ Reaper เอาละตอนนี้โอ้โหเอ้ยดีว่าอยู่ข้างบนดีว่าอยู่ข้างบน โอเคเดี๋ยวต้องไปดูข้างหลังหล่อนอาจจะ เข้าไปล้วงหลังเราก็ได้นะครับนะทางนี้จังแรดกันอยู่นะครับทำได้ดีทำได้ดีอ่ะยิงสอยโอ้โห แสบกระสุนเข้าเต็มๆเลยเออนี่ stun โดน burst ใส่เรียบร้อย โอ้โหว้าวว้าวว้าวเมื่อกี้โอ้โหฟาร่ายิงอัดรูเกือบไปแล้วไหมล่ะ ยิงสอยสอย เรียบร้อยครับเอาละกินข้าวเที่ยงอีกรอบเปี้ยงไม่โดนเว้ยน้อยอีฟาร่าโดดเข้าเลนซ้ายแต่ก็ไม่รอดอยู่ดี โอ้มาแล้วมาแล้ว Tracer โอ้ยยายหนูพริ้วพริ้วเหลือเกินนี่จะพุ่งมาอีกไหม เรียบร้อยครับ <laughs> โอเค โอ้โหพริ้วเหลือเกินนะครับนะเอาละเรามาดูทีมที่เหลือของเรานะครับว่าจะกันได้หรือไม่โอ้โหโดนชาร์จครับผมตายเลย
Back into the mix.
อุ้ยรถก็ถูกดันเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ เอาละ ยิงเข้าไป มีฟาร่าจากด้านบนหรือเปล่านะโอ้ใช่จริงด้วยนี่เดี๋ยวสอยก่อนเรียบร้อยครับโอเคเกนจิเราเก็บไปได้นะครับผม เอาละเดี๋ยวจัดการ Reaper ก่อนเลยโอ้โหกองหน้าก็ เล่นงานหนักใช่ย่อยเอาละตอนนี้ดีว่าเข้ามาล้วงหลังครับเดี๋ยว burst damage ก่อนตอนนี้หุ่นแตกแล้วโอเคคนออกมาก็โดนยิงสิครับเรียบร้อยตาย เอาละเทเซอร์ โอเคยิงก่อนกันเข้าไว้เดี๋ยวจัดการลูซิโอโอ้โหไม่ได้นะครับหลบเข้าหลังก่อนโอ้โหโดนชาร์จใส่เรียบร้อยครับไลฮาร์ดชนไลฮาร์ดด้วยกันโอ้โหตอนนี้ปั๊ม The Beat มาแล้วแล้วตอนนี้ศัตรูกำลังเลือดเพิ่มขึ้นเดี๋ยวถอยลงมาก่อนโอ้โหตอนนี้ทีมเราตายหมดเลยแต่ว่าเกนจิพอฆ่าไลฮาร์ดไม่ได้นะครับเรายังพอยันไม่ได้อยู่ตอนนี้รีเปอร์เข้ามาล้วงกองหลังแต่ว่าเรายังกันไม่ได้ครับตอนนี้เทเซอร์พุ่งเข้ามาแล้วพยายามที่จะล้วงนะครับแต่ว่าไม่สำเร็จครับเอ้าดีว่ายิงเงินซิกมาไม่ขอหลบก่อนไอ้บ้า โอ้ เสร็จเลยครับ ไม่ได้จริงๆนะครับเนี่ย โอเคตอนนี้พยายามยิงถ่วงเวลาไปแล้วนะครับโอ้ทำได้ดีมากเลยโซเจอร์76กวาดไปได้3คน ทำได้ดีมาก เอาละสิ่งที่เราทำได้นะครับโอ้โหเมื่อกี้ไฮนูนพลาดไปด้วยนะครับเนี่ยนะเสียหลอดเลย โอเคกันได้อยู่กันได้อยู่เหลือเวลาไม่ถึง2นาทีแล้วเอาละตายซะ อย่างนี้นี่เองเอาละแกจะโผล่มาตรงนั้นสินะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนข้างบนข้างบนข้างบนมีคนล้วงนะฟาร่าอีกแล้ว โอ้โหฟาร่าตัวดีเลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวยิงจัดการฟาร่าก่อนนะฝั่งนู้นนี่ฟาร่ารู้สึกจะ เลเวลเยอะสุดนะครับน่าจะโหดสุดนั่นเองนะอ้าวตายสิ <laughs> โดนกลางหัวไปเลยครับเลือด150ก็ไม่พอ เอาละนี่แตกซะหุ่นระเบิดไปซะ หุ่นระเบิดไปซะอย่าเด็กติดเกม เรียบร้อยกินข้าวเที่ยงโอเคหนึ่งคนก็เอานะโอเคตอนนี้รีเปอร์เข้ามาเรายิงต่อสู้อยู่ต่อต้านไอเคลูซิโอตายแล้วตอนนี้รีเปอร์กลายเป็นหมอกหนีเข้าไปในรู แต่ว่าก็ไม่รอดนะครับโอ้เทเซอร์กลับเข้ามาอีกแล้วหลอนพลิ้วมากผมยิงไม่โดน ชั่ว เอายิงยิงยังไม่ตายมันยิงไม่โดนจริงนะเนี่ยโดนเมื่อกี้โดนไปแล้วนัดหนึ่ง โอเคแต่ฝั่งเราก็เลือดน้อยเหมือนกันเดี๋ยวฉันต้องการคนฮิวมีใครฮิวให้เราได้บ้าง ไม่มีเลยเหรอ โอ้ไม่เป็นไรโอเคเก็บพยาบาลเองก็ได้ เอาละยิงเข้าไปเอามีเกราะของท็อปจอยด้วยเอ้ยอย่ามาแย่งดิไอ้บ้าเอ้ย เอาเลยยิงก่อนยิงก่อน โอเคฝั่งเราทำได้ดีมากครับต้านไม่ได้นะครับตอนนี้รถถูกเข็นกลับมาครึ่งทางแล้วโอเคยิงก่อนเนี่ยหลบอยู่หลังรถนี่แหละยิงเอาหุ่นดีว่าแตกซะแตกแกมองไม่เห็นฉันหรอกยิงแตกแตกแน่เอาเรียบร้อยหุ่นแตกแล้ว โอเค ตอนนี้ทางฝั่งนินจาของเราก็เก็บรีเปอร์ไปได้นะครับ โอเคสอยครับตอนนี้ผมได้5ตัวติดกันแล้วหลบยิงหลังรถตอนนี้ไรฮาร์ดมาแล้วครับแทงเนี่ยเดี๋ยวทำลายโล่ก่อน ยิงก่อนปั๊มหนึ่งยิงนี่สอยล้วงเข้าไปข้างหลังนะครับยิงเบิร์ดใส่ข้างหน้าเอาละไรฮาร์ดตายแล้วโอเคตอนนี้เหลือยีดีว่าเอาละเจอไฮนูนเข้าไปโอ้ไม่ เกือบไปแล้วเกือบโดนได้แล้วเมื่อกี้โอเคตอนนี้เทเซอร์เข้ามาล้วงหลังนะครับผมพยายามไล่ตามอยู่โอ้โหหล่อนวางระเบิดแล้วไม่รู้โดนใครไม่โดนครับฆ่าตัวตายอย่างเดียวโซเจอร์76ของมันตายแล้วเหมือนกันฮ่าฮ่าเป็นไงชนะเว้ย โอเค ไม่อยากเชื่อเลยว่าฝั่งเราจะกันอยู่นะครับเนี่ย โอเค มาดูกันว่าใครได้ Play of the Game อ้าวผมได้เลยเหรอ เฮ้ยช็อตไหนเนี่ย ช็อตที่สู้กับไรฮาร์ดป่ะที่ solo kill 3ตัว อ้าวไม่ใช่นะครับผม อ๋อ แสดงว่ามันใช้เวลานานเกินไปนะครับตอนที่สู้กับไรฮาร์ดเนาะโอเค ก็เลยเป็นฉากนี้ไปแทนนะครับไฮนูนไปหนึ่งตัวเลนก็เก็บฟาร่าอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ เปรี้ยงครับเรียบร้อยสวยงามนะครับผม โอเคนะครับ ก็ ถือว่ายังโหดอยู่นะครับสำหรับ mccree นะครับผมดีไม่ดีอาจจะโดน nerf อีกนะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์ตัวเองก่อน <laughs> โอเคนะโอเคครับ มีคนคอมเมนต์ให้ผมเยอะแยะเลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม และนี่ก็คือวิธีการเล่นนะครับนะเป็นการรีวิว mccree ไปในตัวด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ยังโหดอยู่นะขนาด buff แล้วนะครับผม โอเค ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับกับ Overwatch The Series นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ GameXceed ด้วยล่ะ